กำเนิดทั้งสิบสองเดือน หนึ่งเดือนมกราคม ท่านว่าเป็นชายได้นั่งเมือง เป็นหญิงมีทรัพย์ ตำนานว่าเป็นคนสนุกสนาน ชอบซัดเซพเนจร แสวงโชคต่างถิ่น มักได้ดีมีบุญวาสนา เมื่อเล็กต้องพลัดพรากจากที่อยู่ ไปแสวงหาวิชาความรู้ เมื่อวัยกลางคนไปแล้วจึงจะหวนกลับถิ่นที่อยู่ของตน สอง เดือนกุมภาพันธ์ ท่านว่าเป็นชายรูปชั่ว เป็นหญิงมักง่าย ตำนานว่าเป็นคนโกรธง่ายหายเร็ว มักทำอะไรไม่เป็นแก่นสารแก่ตนเอง ต้องพึ่งพาผู้อื่น ไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเอง แต่มักมีผู้ให้ความอุปถัมภ์ค้ำจุนดี สาม เดือนมีนาคม ท่านว่าเป็นชายใจเสาะ เป็นหญิงโกรธง่ายใจนักเลง ตำนานว่าเป็นคนใจคอฉุนเฉียว ชอบทำอะไรตามใจตัวเอง ไม่ค่อยเกรงใจใครๆ ไม่ค่อยมีสำนึกความผิดของตัวเอง ชอบอาสาคนอื่น ทำงานแก่ตัวเองไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอัน แต่ทำให้ผู้อื่นเป็นหลักฐานมั่นคง สี่ เดือนเมษายน ท่านว่าเป็นชายจะได้ดี เป็นหญิงร่ำรวยรูปสมบัติ ตำนานว่าเป็นคนชอบสนุกร่าเริง เชื่อคนง่ายมักจะถูกหลอกลวง แม้เป็นใหญ่ก็มักจะเสียเพราะบริวาร มีมิตรสหายมาก แต่ทำคุณแก่ใครไม่ค่อยได้ผลตอบแทนเป็นที่พอใจนัก ห้า เดือนพฤษภาคม ท่านว่าเป็นชายมีสติปัญญาดี เป็นหญิงมักได้เป็นคุณหญิงคุณนาย ตำนานว่าเป็นคนซื่อตรง จิตใจตรงไปตรงมา ไม่ค่อยมีข้อโต้แย้งใครๆ ไม่ชอบขัดคอคน ทำอะไรด้วยความเยือกเย็น ใครๆก็เห็นเป็นคนโง่ แต่ท่าแท้เป็นคนฉลาด สุขุม เชื่อถือน้ำใจได้ อาสานายเป็นเลิศ หก เดือนมิถุนายน ท่านว่าเป็นชายมากชู้ เป็นหญิงหลายคู่ครอง ตำนานว่าเป็นคนเจ้าชู้ หมกมุ่นในกามารมณ์ รักสวยรักงาม พิถีพิถันการแต่งตัว พูดจาอ่อนหวาน แม้บางคราวโกหกใครๆเขาก็เชื่อถือ มักผิดลูกผิดผัวเมียคนอื่น ไม่ค่อยนึกถึงศีลธรรมเกี่ยวกับเพศ เจ็ด เดือนกรกฎาคม ท่านว่าเป็นชายไม่แน่นอน เป็นหญิงปากร้าย ตำนานว่าเป็นคนชอบอวดเก่ง ทำอะไรมักได้ดีกว่าใครๆ แต่ไม่สำเร็จตามความคิด พูดจาอย่างหนึ่ง เวลาทำไปทำอีกอย่างหนึ่ง ไม่ซื่อตรงต่อเวลามากนัก ทำอะไรชอบเอาแต่อารมณ์ตนเอง เชื่อคนยาก แปด เดือนสิงหาคม ท่านว่าเป็นชายใจกล้าหาญ เป็นหญิงมีอำนาจวาสนา ตำนานว่าเป็นคนชอบทำงานอย่างตรงไปตรงมา ชอบอาสาเจ้านาย ไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อย ชอบทำงานเพื่อส่วนรวม แต่เพิกเฉยกิจการของตน ครองเรือนไม่ค่อยมีความสุขอย่างแท้จริง ทุกกายแต่สบายใจ เก้า เดือนกันยายน ท่านว่าเป็นชายมีปัญญาดี เป็นหญิงงาม ตำนานว่าเป็นคนชอบคบหาสมาคม กับคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์สูงกว่าตน เข้าสังคมได้กับคนทุกชนชั้น มีความรู้เลี้ยงตัวเองได้ ไม่ชอบง้อขอพึ่งพาใครๆ ทำอะไรได้ทุกอย่าง แต่จะเอาดีไม่ได้ โกรธง่ายหายเร็ว มีอารมณ์ทางเพศสูง สิบ เดือนตุลาคม ท่านว่าเป็นคนดี มีอำนาจ โมโหร้าย ตำนานว่าเป็นคนซื่อสัตย์สุจริตต่อหน้า ทำอะไรมักจะเอาให้ได้ดี จริงๆมักเป็นคนกลางให้เพื่อนฝูง เป็นคนมองฐานะของตนเสมอกับคนทั่วๆไป ไม่ชอบการแบ่งชั้นวรรณะ ถ้ามีการศึกษาอบรมน้อย เป็นคนโง่และหัวกะโลบายมาก สิบเอ็ด เดือนพฤศจิกายน ท่านว่าเป็นชายอาภัพ เป็นหญิงเย่อหยิ่งมากชู้ ตำนานว่าเป็นคนโกรธง่ายหายช้า ชอบผูกพยาบาทจองเวร เย่อหยิ่ง พูดจาไพเราะ เสแสร้ง กิริยาอวดดี แม้ตนยากจนก็ชอบโอ้อวด ชอบคนยกยอปอปั้น และพอใจแสดงตัวเป็นโน่นเป็นนี่ สิบสอง เดือนธันวาคม ท่านว่าเป็นชายจะได้เป็นใหญ่ เป็นหญิงมีปัญญาดี ตำนานว่าเป็นคนพูดจามีหลักฐาน ถือหลักเมตตา มีศีลธรรมประจำใจ ชอบอาสาเจ้านาย ทำอะไรไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อย เกิดที่นี่มักไปได้ดีมีหลักฐานที่อื่น ชอบการเดินทางแสวงหาโชคต่างแดน จบคำทำนายกำเนิดทั้ง สิบสอง เดือน ไว้แต่เพียงเท่านี้